คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เราจะมาดูเลขนำโชคของคุณนะคะ เลขนำโชค เลขนำโชคของคุณ 0 2 2 เลขนำโชคของท่าน 0 2 0 2 0 2 2 8 0 1 8 0 1 6 9 6 6 9 6 ทีนี้เรามาดูเลข2ตัวกันนะคะ 30 30 5 9 9 5 5 5 9 9 5 0 6 0 6 สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ